วิบากกรรม ถ้ำนาคา สุดดังพังเร็ว บทเรียนท่องเที่ยวไทย เมื่อคนเยอะไปก็เละ ถ้ำนาคาจังหวัดบึงกาฬ สถานที่ท่องเที่ยวน้องใหม่สุดดังแห่งยุค New Normal ที่มีคนแห่แหนไปเที่ยวกันเป็นจำนวนมาก จนเกิดปัญหาธรรมชาติถูกทำลาย อันเนื่องมาจากความเชื่อเฉพาะตัวของใครหลายคนและพฤติกรรมต่ำทรามของนักท่องเที่ยวไร้จิตสำนึกบางคนนำไปสู่การปิดถ้ำนาคาแบบไม่มีกำหนดจนกว่าจะหามาตรการป้องกันได้ นี่นับเป็นอีกหนึ่งบทสะท้อนพฤติกรรมการท่องเที่ยวแบบไทยๆ ซึ่งใครว่ายิ่งดังยิ่งดี แต่สำหรับหลายๆสถานที่กลับกลายเป็นยิ่งดังยิ่งเละ หรือยิ่งโด่งดังยิ่งพังเร็ว ที่น่าเศร้าใจกระไรปานนั้น ท่องเที่ยวยังมีจิตสำนึก อย่าจับสัมผัสหินและธรรมชาติที่มีความเปราะบางที่ถ้ำนาคา ถ้ำนาคาตั้งอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูลังกา อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ เหตุที่ถ้ำแห่งนี้ได้ชื่อว่าถ้ำนาคาหรือถ้ำพญานาค เนื่องจากมีของหินและผนังถ้ำดูคล้ายพญานาค ที่มีรูปทรงคล้ายพญานาคหรืองูขนาดใหญ่นอนขดตัว โดยมีส่วนสำคัญทั้งส่วนหัว ลำตัวและเกล็ดพญานาค ตามจินตนาการและความเชื่อของชาวบ้าน ด้วยเหตุนี้จึงมีตำนานเรื่องเล่าเชื่อมโยงกับความเชื่อของถ้ำแห่งนี้ว่า อือลือราชา หรือพ่อปู่อือลือ เทพบนสวงสวรรค์ที่ถูกสาปให้เป็นพญานาคปกครองเมืองบาดาล เชื่อกันว่าคือบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ ที่มีทั้งพญานาคและมนุษย์ อาศัยอยู่ร่วมกันได้สาปบริวารพญานาคของตนให้กลายเป็นหินที่ถ้ำแห่งนี้ เนื่องจากทำผิดจารีต เพราะไปมีสัมพันธ์สวาทกับมนุษย์ ซึ่งก็คือถ้ำนาคาหรือถ้ำพญานาคภูลังกาแห่งนี้ ขณะที่ในทางธรณีวิทยา ถ้ำนาคาเป็นส่วนหนึ่งของภูเขาหินทรายชื่อภูลังกา ที่อยู่ในหมวดหินยุคครีเทเซียสตอนปลาย หรือประมาณ 70 ล้านปีที่แล้ว ซึ่งเป็นช่วงท้ายๆของโลกยุคไดโนเสาร์ ถ้ำนาคามีสิ่งน่าสนใจเด่นๆ อาทิ หินหัวพญานาค หรือหินหัวงู หรือหินหัวนาคา ที่วันนี้พบเจออยู่3หัวอยู่กระจายกันในพื้นที่ และมีส่วนลำตัวของพญานาคที่เกิดจากการยกตัวของแผ่นดินในภาคอีสาน รวมถึงส่วนเกล็ดพญานาคที่เกิดจากปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาซันเครก นอกจากนี้บริเวณใกล้ๆกับถ้ำนาคายังมีสิ่งน่าสนใจอื่นๆอีก อาทิ ถ้ำหลวงปู่วัง เจดีย์หลวงปู่เสา ผาใจขาด จุดชมวิวภูลังกา เป็นต้น ย้อนรอยความดังของถ้ำนาคา ปลายเดือนพฤษภาคม 2563 แม้จะปิดการท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศ อันเนื่องมาจากพิษโควิด-19 แต่กลับไม่สามารถปิดกั้นความโด่งดังของถ้ำนาคาได้ เมื่อชาวเน็ตแห่แชร์ภาพลึกลับที่มีผิวคล้ายเกล็ดงูพญานาคดูพิศวงน่าทึ่ง พร้อมระบุว่าสถานที่แห่งนี้คือถ้ำนาคา สถานที่เที่ยวน้องใหม่ที่เพิ่งค้นพบได้ไม่นาน หลังภาพของถ้ำนาคาปรากฏโฉมผ่านโลกออนไลน์ ผู้คนจำนวนมากปักหมุดสถานที่แห่งนี้ไว้ พร้อมกับความตั้งใจว่าหลังคลายล็อกโควิด-19 อุทยานแห่งชาติเปิดการท่องเที่ยว ต้องหาโอกาสไปเยือนถ้ำนาคาสักครั้ง นั่นจึงทำให้หลังอุทยานแห่งชาติภูลังกาเปิดให้เที่ยวถ้ำนาคา จึงมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางหลั่งไหลไปเที่ยวชมความงามอันลี้ลับน่าพิศวงของถ้ำแห่งนี้กันอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีบางสื่อปั่นกระแสในเรื่องของสิ่งเหนือธรรมชาติที่มาพร้อมๆกับเลขเด็ดก็ยิ่งทำให้ถ้ำนาคาโด่งดังมากยิ่งขึ้น จากเดิมที่เป็นแหล่งธรรมชาติที่มีความโดดเด่นด้านธรณีวิทยา ประสานตำนาน ความเชื่อท้องถิ่น และจินตนาการ วันนี้ถ้ำนาคามีวิวัฒนาการไปอีกขั้นสู่จุดขอหวย ขอพร ขอโชคลาภแห่งใหม่ที่บรรดาคอหวย นักท่องเที่ยวสายมูต่างเดินทางไปขอหวย ขอโชคลาภจากหลวงปู่อือลือ และเห็นหัวพญานาคกันเป็นจำนวนมาก นั่นจึงทำให้วันนี้ที่ถ้ำนาคามีคนละเมิดกฎระเบียบของอุทยานแห่งชาติกันไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นการไปจับสัมผัสปักธูปขูดขัดขีดหิน โรยแป้งขอเลขขอหวย รวมถึงมีการโยนเหรียญอธิษฐาน ส่วนที่หนักสุดก็เห็นจะเป็นการขีดหิน เขียนคำหยาบบนหิน ซึ่งเป็นการกระทำของนักท่องเที่ยวมือบอน ไร้สำนึกที่ไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่อในเรื่องของการขอพรหรือเรื่องโชคลาภแต่อย่างใดสำหรับจุดที่โดนคนไปสัมผัสขัดเตะนั้นหลักๆก็มีที่ผนังถ้ำและหินหัวพญานาคหรือหินหัวงูที่ถูกกระทำไม่น้อยจากผู้คนมาเที่ยว ทั้งที่ตั้งใจและรู้เท่าไม่ถึงการ ทั้งนี้การกระทำตามที่กล่าวมาข้างต้น นอกจากผิดกฎระเบียบของอุทยานแห่งชาติ ซึ่งหากเจ้าหน้าที่พบเจอต้องถูกปรับตามกฎหมายแล้ว ยังเป็นการกระทำให้ธรรมชาติเสียหาย เนื่องจากถ้ำนาคาเป็นหินทรายที่มีความเปราะบาง นั่นจึงทำให้เกิดกระแส การรณรงค์เที่ยวถ้ำนาคาอย่างมีจิตสำนึก และการประกาศปิดถ้ำนาคาของกรมอุทยานแห่งชาติตามมา โดยกรมอุทยานแห่งชาติภูลังกา ได้ออกประกาศปิดถ้ำนาคา เริ่มตั้งแต่วันที่ 9 กันยายน 2563 เป็นต้นไป แต่ในจุดอื่นภายในเขตอุทยานนั้น ยังเปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปท่องเที่ยวได้ตามปกติ ได้แก่ หินหัวนาคา2 หินหัวรถบัส เจดีย์กองข้าวสีบุญเนา น้ำตกตาดโพ และน้ำตกตาดขาม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีการประกาศปิดถ้ำนาคา มีเนื้อความว่า ขอปิดให้บริการท่องเที่ยวถ้ำนาคา จนกว่าจะมีมาตรการป้องกันที่ได้ผล และขออภัยพี่น้องชาวไทยที่ก่อนหน้านี้ เราขาดมาตรการรองรับจนทำให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพยากรธรณีที่สำคัญของประเทศ ขอฝากถึงคนมือบอนที่ทำให้เกิดความเสียหายในครั้งนี้ ถ้าท่านมาเที่ยวดีๆไม่ได้ก็โปรดอย่ามาเลยดีกว่า และนี่ถือเป็นอีกหนึ่งบทเรียนของการท่องเที่ยวในบ้านเราที่ประสบกับปัญหาดังไวไปเร็ว ซึ่งในอดีตเราเคยมีบทเรียนแนวนี้ กับสถานที่ท่องเที่ยวดังๆที่เกิดขึ้นเป็นการเที่ยวตามกระแส อาทิ บาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงคาน จังหวัดเลย อัมพวา จังหวัดสมุทรสาคร ภูทับเบิก จังหวัดเพชรบูรณ์ รวมไปถึงเกาะตาชัย จังหวัดพังงา อ่าวมายา จังหวัดกระบี่ ที่มีคนเดินทางมาท่องเที่ยวจนล้นทะลักเกินศักยภาพในการรองรับนักท่องเที่ยวของแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลทั้งสองไปมากโข จนนำมาสู่การปิดสถานที่ท่องเที่ยวดังทั้งสองแห่ง สำหรับถ้ำนาคาจังหวัดบึงกาฬก็เป็นเฉกเช่นเดียวกัน ซึ่งในอนาคตบ้านเราย่อมหนีไม่พ้นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ ที่ถูกโปรโมทจนดังเปรี้ยงปร้างขึ้นมาอีก ก็ขอให้สิ่งที่เกิดขึ้นกับแหล่งท่องเที่ยวที่กล่าวมาข้างต้นนี้ เป็นบทเรียนให้คนในพื้นที่เตรียมความพร้อมในการรับมือให้ช่วยกันดูแลธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ยึดถือวิถีชีวิตและประเพณีที่ดีงามของชุมชนต่อไป รวมทั้งต้องมีการพูดคุยและตกลงในชุมชนให้ดี มีมาตรการรับมือป้องกันที่เปี่ยมศักยภาพ ที่สำคัญก็คือนักท่องเที่ยวที่เป็นคนนอกจำเป็นต้องทำตนให้เป็นผู้เยี่ยมชมที่ดี ต้องเคารพกฎระเบียบกติกาของสถานที่นั้นๆ อย่าได้เป็นนักทำลายทำธรรมชาติเสียหาย หรือทำให้เจ้าของบ้านต้องปวดหัวจนไม่อยากต้อนรับอีกเลย เพราะตราบใดที่บ้านเรายังคงมีนักท่องเที่ยวที่ไร้จิตสำนึกคอยสร้างปัญหาให้กับสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ไม่หยุดหย่อน ถ้าสถานการณ์ยังคงเป็นแบบนี้ แน่นอนว่าถ้ำนาคาย่อมไม่ใช่สถานที่สุดท้าย